หนืดนะคะ นี่ค่ะ มีผงโกโก้หนึ่งร้อยกรัม นมข้นหวาน สองร้อยห้าสิบ กรัม เกล็ดน้ำตาลไว้แต่งหน้านะคะ นำนมข้นหวานไปตั้งไฟนะคะ ตั้งพอแต่ร้อนนิดเดียวแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ปิดแก๊สแล้วเอาผงโกโก้ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ทยอยลงไปนะคะ อย่าไปคนทีเดียวนะคะ มันจะหนืดค่ะ คนไม่ไหวนะคะ ทยอยลงค่ะ นี่ค่ะ เริ่มหนืดแล้วนะคะ เราก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ให้หมดเลย คนต่อไปเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ เมนูนี้ทำง่ายทำให้เด็กๆทานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเตรียมถุงพลาสติกรอเลยนะคะ เตรียมถุงพลาสติกตัดรอแล้วนะคะ ก็นำโกโก้ที่เราได้ที่แล้วนะคะ เทลงไปบนถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ปิดให้ดีนะคะ จะนำเข้าฟิตประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือหรือไม่ก็สังเกตเอานะคะว่าโกโก้เราเซ็ตตัวหรือยังคะ นี่ค่ะ โกโก้ของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะ มาแกะดูนะจ๊ะ นี่ค่ะ เริ่มปั้นเป็นก้อนกลมๆได้เลยนะคะ แล้วแต่ใครชอบลูกเล็กลูกใหญ่ปั้นตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับเด็กๆสาวไก่ไม่แนะนำให้คลุกกับผงโกโก้นะคะ มันจะขมนะคะ เอาเกล็ดน้ำตาลแต่งหน้าแล้วก็ให้เขาทานได้เลยค่ะ หรือว่าจะชอบความเย็นนะคะ เอาไปแช่ช่องฟิตเอามาทานเย็นๆยิ่งอร่อยนะคะ นี่ค่ะ เราตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลนี้ค่ะ จะได้ประมาณนี้น่าทานไหมคะ ขนมของเรา